สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ ต้อนรับในเดือนใหม่แล้ว วันนี้วันที่1นะคะ เดือนพฤศจิกายน ตรงกับวันเสาร์ปีพ.ศ. 2568 นะคะทุกคน มาอัปเดต random กัน คนที่นิ่งเงียบไปเนี้ยนะประเด็นเรื่องอะไร ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะใจของเขายังคิดถึงคุณอยู่บ้างไหมนะแม่หมออยากให้คุณทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้แล้วก็เดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะต้อนรับเดือนใหม่8ดาบค่ะทุกคน คุณอาจจะคุยหรือดิวหรือมีประเด็นกับชาวราศีธาตุลมธาตุลมมีราศีอะไรบ้าง มีราศีตุลราศีกุมราศีเมถุนนะคะ ทีนี้มาดูความหมายไพ่กัน8ดาบที่ผ่านมาเป็นห่วงช่วงเวลาที่เรารู้สึกอึดอัดไหมกดดันมากมาย กับความรักความสัมพันธ์นะแต่ว่าถามว่าอึดอัดแล้ว หาทางออกได้ไหมได้นะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะช่วงเวลาที่ถูกปิดกั้นได้ด้วยนะทุกคนมาดูใบต่อมา Emperor อันนี้สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือคนเกิดวันอังคารนะคะคุณอาจจะดิวหรือคุยกับราศีเมษลัคนาเมษหรือคนเกิดวันอังคารเนาะลักษณะนะคะทุกคนที่คุณคุยคุณอาจจะคุยกับคนไกลก็ได้นะคนต่างชาติ ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมประเพณีกับเรา หรือเราก็ได้เป็นคนค่อนข้าง คือด้วย Emperor ล่ะเราเป็นคนเก่งค่ะทุกคนถ้าเป็นตัวเราเป็นคนเก่ง รู้หน้าที่ตัวเองเป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา มีอำนาจในตัวคนมักเกรงใจ ช่วงนี้อาจจะแบบตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้น หรือเวลาที่มีปัญหาคุณไม่สามารถไปปรึกษาใครได้หรอก มีแต่คนมาคอยปรึกษาคุณนั่นแหละค่ะ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะความรักความสัมพันธ์นี้มาดูใบต่อมา3ถ้วยนะคะ3ถ้วยบางท่านที่ผ่านมาคำว่าที่ผ่านมาหมายถึงเมื่อวานนี้ 5-6 วันที่แล้วเดือนที่แล้วปีได้หมด อันนี้คุณอาจจะดิวหรือคุย หรือเป็นประเด็นกับธาตุน้ำธาตุน้ำมีราศีอะไรบ้างมีกรกฎราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ถ้าเป็นห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องราวของ third party คำว่า third party นะคะทุกคนไม่ว่าคุณจะถูกดึงเข้าไป มันก็เรียก third party ได้ หรือเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะหรือคุณไปเจอความรักที่เขาไม่ได้สนใจเรา เขาอาจจะเป็นคนสนุกสนานชอบกินเที่ยวเล่นดื่มแบบนั้นนะ แต่ถ้าเป็นตัวคุณช่วงนี้หรือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นห่วงช่วงเวลาที่คุณแต่งตัวสวยขึ้น ได้เข้าสังคมมากขึ้น ได้พบปะเพื่อนฝูงมากขึ้นก็ได้ หรือได้เฉลิมฉลองการประสบความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณทำมาแล้วคำว่าความสำเร็จนะคะ บางคนนี่มองแต่เรื่องยิ่งใหญ่ เรื่องที่เราทำเริ่มจากเล็กๆน้อยๆที่เราทำสำเร็จในแต่ละวันนี่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ มาดูใบต่อมานะ The Magician คนเกิดวันพุธค่ะทุกคนเราพุธดาวการสื่อสารเลขหนึ่ง ใบนี้หมายถึงคุณเป็นคนมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำเป็นคนมีเซนส์หมอขยายนะคะคำว่ามีเซนส์เนี่ย มันมาในหลายรูปแบบบางท่านฝันแม่นคุณเคยฝันแม่นไหมฝันอะไรล่วงหน้าแล้วสุดท้ายเราก็ได้ไปเจอสิ่งนั้นไปเห็นนะคะ บางคนฝันแม่นบางคน มีลางสังหรณ์เช่นอยากจะไปที่นู่นที่นี่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปตรงนั้นนั่นแหละค่ะคือเราค่อนข้างมีเซนส์เป็นคนมีลางสังหรณ์ หรือความรักของคุณเป็นเลข8บนหัวไปไปกลับกับคนนี้อาจจะหลายรอบแล้ว ตัวคุณเป็นลักษณะยังไงด้วยไพ่นะคะหมายถึงความหมายไพ่แล้วนะเป็นคนฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบ มีวาทศิลป์ในการพูดรู้ว่าเวลาไหนควรพูดคนมีวาทศิลป์นี่คือรู้ว่าเวลาไหนควรพูดนะคะไม่ใช่พูดพร่ำเพรื่อนะคะเป็นคนเก่งวางแผนจัดการชีวิตตัวเองได้ดี วางแผนอนาคตเก่งมากด้วย2ดาบค่ะ อันนี้นะคะบอกธาตุไปแล้วเนาะธาตุลมตุลกุมเมถุนความสัมพันธ์นี้ปิดกั้นกันไปไหมคะตั้งแต่เดือนที่แล้วเดือนที่แล้วหมายถึงเมื่อวานนี้เนาะวันนี้เดือนใหม่ละปิดกั้นกันไป คำว่าปิดกั้นในอย่างซอฟๆก็คือคุณทักไปเขาไม่ตอบหรืออ่านไม่ตอบหรือไม่ตอบเลยหรือไม่เห็นแบบนั้นนะคะแต่ถ้าหนักกว่านั้นก็คือการปิดกั้นคือการบล็อกถ้าคุณไม่บล็อกเขาเขาก็บล็อกเราหรือบล็อกใจบล็อกความรู้สึก ห้วงเวลาที่ผ่านมาคุณรู้สึกค่อนข้างลังเลสับสนไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้หมอมินบอกเลยนะคะ Emperor กับ The Magician อยู่ข้างคุณ คุณเป็นคนฉลาดอะไรที่ผ่านมาเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ เรามีกับคนคนนี้มาเยอะแล้วเรารู้นะคะทุกคนว่าเราจะดำเนินทางไหนดีรักตัวเองให้มากๆนะคะถ้าที่ผ่านมาเราเจอสถานการณ์ที่อึดอัดไม่ไหวแล้วคำตอบคือตัวเราและประสบการณ์ที่เราเจอนั่นเอง นะคะ แม่หมอกำลังคิดว่าสุดท้ายแล้วใบนี้ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์บางท่าน นะคะไหว้พ่อไหว้องค์พระพิฆเนศใบนี้นะคะหรือบางคนมีเศษพ่อร5พระพิฆเนศนะคะขออภัยค่ะคนเกิดวันอาทิตย์นอ The Sun ใบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จริงคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนที่ The Sun นะเนาะนะคะมีเสน่ห์สวยหล่อ หน้าที่การงานค่อนข้างดีหรืออย่างน้อยเราตัวเองเราดูแลตัวเองได้ดี ทุกคนเวลามีความรัก หรือทำงานเราก็อยากประสบความสำเร็จมุ่งมั่นไปนะคะการพัฒนาตัวเองไม่หยุดนิ่งหมายถึงงานจะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างน้อยเราก็เก่งแต่ถ้าความรักแปลว่าเราอยากมีความสุข ได้รับความสำเร็จนะคะได้พบเจอคนที่เขาเห็นค่าเราถ้าความรักความสัมพันธ์เป็นแบบนี้แม่หมอบอกเลยอนาคตคุณคือความสุขให้กับตัวเอง The Sun นะคะคุณทำทุกอย่างเต็มที่แล้วบางท่านปล่อยละบางท่านก็คือผ่านมานานแล้วคุณเริ่มมีความสุขมองอนาคตตัวเองมากกว่า ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับออกมาหลายใบเลยมาดูฝั่งเขากันบ้าง ในเดือนนี้แล้วเนาะคนที่เงียบนิ่งกันไปเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ เขายังรู้สึกและคิดถึงเราบ้างไหม นะคะ ใบแรกเลยค่ะ Damage ขออภัย อันนี้นะคะ Judgment เป็นไพ่ผลการกระทำ นะคะ The Judgment ขึ้นมาค่ะทุกคน Judgment นิมิตเป็นถ้าหน้าตามตัวหนังสือคือเขาเรียกว่าไพ่เวรกรรม แต่ที่จริงนะคะขอขยายนะที่จริงนั่นแหละ บางคนเผื่อไม่เข้าใจเวรกรรมมีแต่โทษเวรโทษกรรมคืออย่างนี้ค่ะ กรรมหมายถึงการกระทำการกระทำทั้งน่ารักและไม่น่ารักคือดีหรือไม่ดีนะคะมันจะย้อนสอนหาเรา แต่คุณอยากจะถามนะบางคน นะคะแล้วเมื่อไหร่ล่ะคือหมอจะพูดตามความเป็นจริงนะคะตรงนี้หมอจะบอกว่ามันมีกลไกของท่าน รับบุญนะคะรับผลที่ทำเนี่ยมันมีกลไกเราไม่สามารถไปเร่งชะตากรรมเร่งฟ้าเร่งดินได้หรอกค่ะถึงเวลาเขาจะส่งผลของเขาเอง อันนี้แม่หมอก็พูดตามจริงอะค่ะ The Judgment ยังหมายถึงเทพเจ้ากาเบรียลเป่าแตรคนฟื้นจากหลุมศพ นะคะแปลว่าคนคนนี้อยากรื้อฟื้นกับคุณก็ได้หรือบางท่านคือหลุดแล้วถ้าเป็นแค่คู่วิบากที่เหนื่อยมาเยอะแล้วมันต้องหลุดแล้วค่ะ มาดูใบต่อมาขยายนะ ทำแบบไหนนะคะส่งผลตรงนั้น Hierophant ไพ่พระ อันนี้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภไพ่พระค่ะ นะคะ คนคนนี้ทำงานอะไรได้บ้างนะคะพฤษภเนี่ยขออภัยค่ะไพ่พระขึ้นมาเนี่ย นะเกี่ยวกับ แพทย์หมอครูบาอาจารย์ได้หรือเกี่ยวกับราชการได้นะคะ มาดูใบต่อมานะ สองดาบได้เหมือนคุณเลยในช่วงสภาวะที่เงียบนิ่งตามหัวข้อเลยเนาะ เป็นช่วงห้วงเวลาที่เขาก็สับสนเหมือนคุณเหมือนกันว่าเฮ้ย จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ นะคะเขาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมแม่หมอว่าเขาก็ยังคิดถึงอยู่ นะคะ แต่ว่ามันปิดกั้นกันไปถ้าเขาปิดกั้นนะคะเขาจะปลดบล็อกแล้วกันใบนี้ ถ้าตัวเขาทำนะหรือกำลังคิดสามไม้เท้านะคะอันนี้ธาตุลมคุณอาจจะดิวหรือคุยหรือมีประเด็นกับธาตุลมตุลกุมเมถุนอันนี้ธาตุไฟมีราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูบางคนคุยกับคนทางไกลคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละรัฐคนละประเทศ ได้ด้วยสามไม้เท้าค่ะทุกคนที่จริงคนคนนี้นะ เขาอาจจะทำอะไรหลายอย่างก็ได้นะเป็นคนเก่งทีเดียวแหละถ้าเรื่องงานเป็นเจ้าของกิจการก็ได้หรือทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นห่วงช่วงเวลาที่หันหลังให้กันแต่เห็นไหมคะคนคนนี้เขายังมองเรือใบ เรือใบเปรียบเสมือนห่วงช่วงเวลาที่อาจจะเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆก็ได้ยังคงคิดถึงนั่นแหละค่ะ ตรงนี้อาจจะรอโอกาสรอจังหวะรอเวลา รอดูใจตัวเองได้ด้วยเด็กถือถ้วย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกบางท่านคุยกับคนอายุน้อยไหม นะคะ หรือความรักนี้มันถ้าไพ่เพจอะเนาะ บางทีไม่เกี่ยวอายุก็ได้นะคะบางทีอายุ ใกล้ๆคุณนั่นแหละแต่ความสัมพันธ์ไพ่เพจคือมันไม่เติบโตไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้า บางคนมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะในความรักความสัมพันธ์ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณี คิงดาบค่ะ อันนี้ธาตุลมเหมือนกัน ลักษณะเนี้ยคนคนนี้เป็นยังไงบ้างหมายถึงตัวไพ่แล้วนะคะความหมายไพ่แล้วนะคะ ความหมายไพ่เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคุณยังรอเขาอยู่ ที่จริงเขายังถือคุณไว้นะ แต่แน่นอนละค่อนข้างปากแข็งคนคนนี้ปากกระใจอาจจะไม่ตรงกันหรือที่ผ่านมาเขาค่อนข้างนิ่งเฉยไม่ได้สนใจใยดีบางคนเป็นสภาวะความรักเขาไม่กระตือรือร้นก็ได้ หรือถ้าความรักมีประเด็นบางท่านเป็นเรื่องขัดแย้งกัน พูดจาทิ่มแทงความรู้สึกถ้าคุณไม่พูดก็คือเขาพูดหรือเราต่างคนต่าง เป็นพ่อแง่แม่งอนนะคะเขาก็ใจแข็งนะ ขออภัยค่ะเขาก็ค่อนข้างปากแข็ง อีโก้ไม่ต้องถามนะคะสูงเลยนะคะ Emperor หมอบอกธาตุไปแล้วนะคนเกิดวันอังคาร ความรักความสัมพันธ์นี้ บางท่านคุยกับคนต่างชาตินะขึ้นมานะหรือคนทางไกล นะคะความรักนี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงอ๋อไพ่ตีคู่มาเลย Empress คนเกิดวันศุกร์ เขาคิดถึงคุณหลายๆแง่หลายๆมุมคือถ้าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ หรือมาที่การงานค่อนข้างโตและมั่นคงคุณเห็นไพ่ที่เรียงรายไหมคะมีคนชื่นชอบเขานะชื่นชอบหมายถึงเขาไม่ต้องทำอะไรมีคนเข้าหาเขาตลอดแต่ตัวคุณก็ค่อนข้างเป็นคนเก่งหรือเป็นคนดูดีเป็นคนสวยถ้าท่านใดบางนะเป็นคนมีความสามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองบางคนก็คือหล่อดูดีคุณอาจจะทำเต็มที่แล้วก็ได้ฟังคุณแต่ถ้าคุณเป็น Empress แน่นอนละ คุณก็มีเสน่ห์มีสวยนั่นแหละค่ะแต่คุณค่อนข้างนิ่งเหมือนกันคุณไม่ได้ คล้ายๆว่าเอาอกเอาใจเขาเหมือนคนอื่นเขาก็คงคิดเหมือนกันล่ะเขามีคนเข้ามาเยอะแยะเขาอาจจะคิดว่าเขาก็มีดี ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายก่อนจะอ่านใจนะทุกคนควีนถ้วยแต่แน่นอนล่ะค่ะไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณคุณเห็นไพ่ตีคู่ไหม ไม่มีใครที่ดูแลและเอาใจใส่หมายถึงคำว่าใช่เนี่ยมันหมายถึงใช่ในใจของแต่ละคนนะคะที่มันคลิกกันที่มันรู้สึกว่า คนเข้ามาละหลายๆคนนะคะเขาไม่ต้องพยายามอะไรทั้งสิ้นมีแต่คนเข้าหาแต่กับตัวคุณไม่ได้เข้าหาขนาดนั้นแต่ความรู้สึกของเขาอ่ะมีคุณอยู่เคียงข้างไพ่ตีคู่มานะคะเนี่ย มาอ่านใจดีกว่าค่ะ คนที่นิ่งๆไปแล้วนะนิ่งกันไป ใจเขายังอยู่กับคุณไหมคิดอะไรกับคุณกันแน่10 ดาบค่ะ ความรู้สึกของเขาณเวลานี้ที่นิ่งๆกันไปเนี่ยหมอมินว่าเขาก็รู้สึกเจ็บนะในลึกๆแล้วอ่ะ หรือเขาทำให้คุณเสียใจ เคยแทงเราข้างหลังนะคะทำอะไรที่ลับหลังเราไม่น่ารักแต่ถ้าเป็นเรื่องราวที่ทะเลาะกันมากๆรักไม่รักแต่ถามว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยมันมี10ดาบขึ้นมารักอะมันรักอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราเพราะไปตีคู่มาตลอดแต่ว่ามันเหนื่อยไงถ้าทะเลาะกันอะ3ถ้วยค่ะ เขานึกถึงความสุขอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับตัวคุณหรือเขาทำให้คุณเจ็บ ปวดและเสียใจโดย1ไม่ได้ชัดเจน2เป็น third party คือเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ถ้าดึงเข้ามานะคะส่วนใหญ่ไพ่ขึ้นมาลักษณะพวก3เหรียญ3ถ้วยพวกไม้เท้าในส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ตัว คนในสายงานเพื่อนของเพื่อนในออฟฟิศบริษัทสำนักงาน ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ The Sun คุณ The Sun ออกมาเนาะทีนี้ในใจเขาก็ออกมาคนคนนี้เขามองคุณค่อนข้างดีนะ มองในแง่บวกหมายถึงความมีเสน่ห์ความสวยหรือความหล่อความดูดีความมั่นใจของคุณ คุณทำให้เขายิ้มได้และมีความสุขนั่นแหละค่ะแต่ถ้าคุณถามหมอมินนะว่า เขามองเราดีทุกสิ่งทุกอย่างเราดูดีทุกอย่างเราทำไมเป็นอย่างนี้ บางคนนะคะมันรู้สึกว่าตัวค่อนข้างมีเสน่ห์ มันก็มีความเจ้าชู้ในตัวด้วยนะคะแม่หมอไม่ได้บอกว่าถูกต้องนะที่จริงอ่ะเขามองเราดูดีขนาดนี้แม่หมอว่าเขาน่าจะแบบ หยุดได้แล้วนะคะหรือบางคนก็เพ้อไพ้เพ้อใจเพราะความใกล้ชิด6ดาบความสัมพันธ์นี้ แน่นอนแหละความรักนี้มันจะต้องมีใครบางคนที่เป็นคนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวคุณสังเกตดูไพ่นะคะ ไพ่เนี่ยลงเรือลำเดียวกันแล้ว แปลว่าแน่นอนค่ะลงลำเรือเดียวกัน บางคนก็คุยกันเหมือนเขาก็มีใจแต่ลักษณะคนพายเรืออยู่ฝ่ายเดียวมันจะมีใครสักคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนเขามีใจอ่ะแต่เขาไม่พยายามนะอะไรก็ตามที่สมมตินะคะถ้าเรามีประเด็นมีปัญหาไม่เข้าใจกันถ้าอีกคนนึงพยายามอยู่ฝ่ายเดียวตื้อหรือง้อหรือขอโทษเสมอหรือพยายามที่จะแบบไม่อยากมีปัญหาฉันต้องยอมเสมอวันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่เหนื่อยอยู่คนเดียวเพราะความรักไม่ว่าเรื่องอะไรเราทั้งคู่เขาเรียกว่าต้องปรับจูนเข้าหากัน อีกคนนึงค่อนข้างเห็นแก่ตัวคนรักแต่ตัวเองเนี่ยทำ1 2 3ส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะมองว่าเขาทำเต็มที่แล้วเขาก็จะมองในมุมของเขา แต่มุมเราคุณเห็นไหมทั้ง10ดาบทั้ง6ดาบเนี่ยเหนื่อยหืดขึ้นคอ นะคะความรักนี้มันห่างกันออกมานะคะ2ไม้เท้า3ไม้เท้าออกฝั่งเขาถือลูกโลกอยู่ในมือแปลว่าคนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาคิดถึงคุณนะเขารอโอกาสรอจังหวะหรือรอดูใจหรือรอดูสถานการณ์ จะเข้าหาคุณยังไงดี ถ้าทำคุณไว้10ดาบนี่ก็คง ตอนนี้เป็นเขามากกว่าที่เจ็บปวดและเสียใจเหมือนกัน3ดาบนี้คำพูดก็ได้นะคะที่ทำความรู้สึกกัน3ดาบมันก็แปลไกลอื่นไม่ได้นะคะก็คือบวก10ดาบบวก3ถ้วยพวกนี้ มันก็เป็นรักเรา 2-3 คนในความสัมพันธ์หรือเขาทำให้คุณเจ็บ หนึ่งไม้เท้าค่ะ นะบางคนอาจจะเป็นเรื่องเมื่อก่อนเคยอยู่ใกล้กันนะไม้เท้าขึ้นมา2ใบ เมื่อก่อนอยู่ใกล้กันเรื่องงานแต่พอเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรก็ตามทำให้เราห่างไกลกันความสัมพันธ์นี้มันเลยรู้สึกมันถอดใจก็ได้นะเพราะความห่างไกล เหนื่อยแล้วแล้วก็ไม่เข้าใจกันด้วย ได้ด้วยนะคะ10เหรียญ10เหรียญค่ะบางท่านคุณเติมเต็มให้เขากับคือใจของเขามันเต็มแล้วในคุณเนี่ยแหละ บางคนเป็นแฟนแล้วบางคนเป็นสถานะครอบครัวแต่ถ้าเขาทำคุณเจ็บคุณเห็นไหม10ดาบ3ดาบพวกเนี้ย นะคะไม่อยากออก ค่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเขาทำผิดอะไรเขาค่อนข้างมั่นใจอ่ะไม่ค่อยยอมรับผิด นะคะ ใจลึกๆเขาเจ็บปวดนะคนที่นิ่งเงียบไปถ้าคุณเคยพยายามในความสัมพันธ์แม่หมอว่าใจ เขาเหมือนคนปากแข็งอ่ะ ปากกับใจไม่ตรงกันทั้งที่รู้สึกเจ็บปวดมากมายเขาก็พยายามที่จะตัดคุณไปก็ได้ ใบนี้นะคะ เนี่ย นะคะ โดเวอร์คนเกิดวันเสาร์ อันเนี้ยนะคะความรักเนี้ยมันก็คงสิ้นสุดเหมือนกัน บางคนคำว่าสิ้นสุดหมายถึงการตกตะกอนความคิด นะคะเห็นไหมคุณเต็มทุกอย่างละในใจเขาลึกๆเขาเจ็บปวดนะที่เขาทำความรักเนี่ยมันต้องเสียไปเพราะเรื่องมือที่3นะคะเรื่องราวที่เขาไม่ชัดเจนนะคุณก็ได้หรือเรื่องราวที่เขาดึงใครเข้ามานะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ แบบมั่นใจมากๆนะเป็นคน ค่อนข้างมีอีโก้สูงมากๆอะนะ The Tower แม่หมอเพิ่งพูดแบบนะคะ The Tower ค่ะทุกคน ความรักนี้ต้องพังไป เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวถ้าทะเลาะกันมากๆก็ความรู้สึกพังหรือเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็ทำให้บ้านพังใจกันพังนะคะเขาก็คงคิดแล้วว่าถ้าจะกลับมามันจะเหมือนเดิมได้ไหมแก้วที่มันร้าวแบบนั้นน่ะ คิดไปคิดมาถามว่าเขาเศร้าไหมนะคะ เศร้านะ แน่นอนแหละ นะบางคนบอกแม่หมอเขาเศร้าเหรอเขาไม่เคยขอโทษ หมออยากบอกแบบนี้นะคะว่า บางคนเนี่ย ปากเขาแข็งก็จริง นะคะ แต่ใจลึกๆเขาก็เจ็บปวดนะ5ถ้วยเนี่ยเศร้าเสียดายเสียใจนะอะไรอาวรณ์คิดถึงเรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาแล้วที่มันผิดพลาดที่ทำให้ความรักพังเนี่ยแหละ นะตอนนี้เป็นเขาที่เจ็บปวดอยากจะกลับเข้ามานะแต่คิดเยอะแหละเพราะทั้ง The Tower ขึ้น10ดาบขึ้นแล้วแต่เลเวลของแต่ละท่านที่เจอปัญหาแล้วกันเนาะ8ถ้วยค่ะถ้าเขาเดินจากความสัมพันธ์นี้ออกมา คนคนนี้เสียดายเสียใจมากๆแต่ถ้าคุณเดินออกมาคุณไม่ได้หมดรักหรอกถ้าคุณเดินออกมาแรกๆนะคะถอดใจหันหลังแปลว่าคุณเหมือนเราเหนื่อยอะเราถอดใจอะค่ะ เพราะทุกอย่างมันเต็มที่อะมันรู้สึกทำทุกอย่างเต็มที่แต่ใจทำไมมันรู้สึกมัน ทำไมเขาไม่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเติมเต็มไม่พยายามในความสัมพันธ์ นะคะ คนคนนี้เขาก็ดื้อแหละเขาสืบส่องคุณอยู่นะคนนี้เสพติดการสืบส่องคุณ เต็มหมดแล้วค่ะที่ใจของเขา ความรักครั้งนี้คุณมีความรู้สึกเขารู้สึกกับคุณนะคะ อบอุ่นและเติมเต็ม ถ้าท่านใดเป็นแฟนและครอบครัวใบนี้ก็มาเต็มๆมาเนาะ อยากกลับมานะ กลับมาเป็นแฟนเป็นครอบครัว นะคะรอโอกาสรอจังหวะคุณคิดเรื่องคุณอย่างหนัก หัวข้อนี้เลยนะ คนที่เงียบนิ่งกันไปอาจจะต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานก็เดือนที่แล้วเนาะนะคะ วันนี้วันใหม่เดือนใหม่ละ ต่อเนื่อง 2-3 วันที่แล้วก็ได้ค่ะ คนคนนี้เขาไม่ได้หยุดคิดถึงคุณนะ เขาก็คิดวนเวียนแต่เรื่องของคุณนั่นแหละค่ะ นะคะ อยากได้โอกาสนะ อยากได้โอกาสนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ นั่นแหละ ท่าทีเขาก็ค่อนข้างแบบ คุณนึกภาพนะคะ อีโก้ก็หนัก ค่อนข้างแบบ ที่ผ่านมาอาจจะหลงไป หลงตัวเอง เก้าถ้วยหมายถึงรักเพศเดียวกันได้ด้วย และเก้าถ้วยมันไม่เติมเต็ม นะคะ ถ้าคุณคุยกับใครยังไม่ได้เป็นถึงขนาดเป็นแฟนก็ได้นะคะ เอาข้อนี้ก่อนเนาะ เขาอาจจะคิดว่ามีคนเข้าหาเขาตลอด เขาอยู่เฉยๆก็มีคนมาให้เขาเลือก เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์หรือเป็นคนค่อนข้างมีหน้าที่การงานการเงินมั่นคง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาอบอุ่นและมันเติมเต็ม คุณเห็นไหม 9ถ้วยอันนี้ยังบ่งบอก1ถ้วยเป็น10ใช่ไหม อันนี้นะคะ อันนี้10ถ้วย10เหรียญ หรือแม้แต่มีคุณอยู่แล้ว คุณเป็นแฟน คุณเป็นครอบครัว เขาก็เจ้าชู้ เพียงแต่เจ้าชู้แบบไหนล่ะ กุ้มกิ่มไหม นะ มีคนเข้าหา ถ้าเขาขาดสติก็เผลอไผเผลอใจเนี่ย ทำให้ครอบครัวพัง ความรู้สึกเราพังไป หรือบางท่านไปจับได้โป๊แตกนะคะ แต่ถ้าคุณไปรับรู้ทีหลังว่าเฮ้ย เขามีคนของเขาแล้วอย่างเงี้ย คุณก็ต้องการความชัดเจนเหมือนกัน หรือใบนี้ก็ได้ที่เขาคิดว่าคุณใจแข็งมากก็ได้นะคะ The Moon คนเกิดวันจันทร์ราศีมีน ไพ่เนี่ย อ่านใจนะคะ คนคนนี้ยังทุกข์เศร้า คิดถึงคุณยังคิดวนเวียน เอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ คิดหลายๆอย่างจะกลับมา มันจะมีโอกาสไหม คิดแบบเนี้ย คิดถึงคุณมาก สืบส่องดูคุณ แล้วมันพังไปแล้วมันจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บแบบเนี้ย มันจะมีโอกาสไหม คือคิดลักษณะวนเวียนแบบนี้นะคะ คุณยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขามากๆเลย สุดท้ายละ มาดูกัน ถ้าเขาอยากบอกคุณนะคะ อยากบอกอะไร คลิปนี้เป็นคลิปช่วงบ่ายนะ ของวันที่1พฤศจิกายน วันเสาร์นะคะ 6ดาบ แฮงแมน เขาบอกว่าจะติกมันน่าจะยาก นะคะ เขาอยากกลับเข้ามาแต่กลัวคุณไม่เอา คุณต้องการการชัดเจน นะความรักนี้ถือดาบในมือถือตาชั่งเขาที่ผ่านมาเขาให้ความซื่อสัตย์หรือความยุติธรรมไม่ได้ นะบางคนถ้ารอเรื่องเกี่ยวกับเอกสารข้อกฎหมายการหย่านะแม่หมอว่าคนคนนี้ไม่ยอมหย่านะ ถ้าคุณถามทำไม หมอมิณทายตามไพ่นะคะถ้าท่านใดมีประเด็นนี้เพราะว่าประเด็นนี้มันออกมา เพราะว่าเขาไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ถ้าเป็นเรื่อง third party นะคะเขาไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ที่เขาหนึ่ง เขาเลือกหรือเขาคาราคาซังแต่เราเลือกที่จะหันหลังพอแล้ว นะณเวลานี้ดีกว่านะคะเขาเหมือนเขาไม่แน่ใจกับอีกฝั่งหนึ่ง คือเห็นไหมไพ่10ถ้วย10เหรียญไพ่เต็มไพ่ออกมาในใจของเขาคือเขายังอยากมีคุณเป็นครอบครัวเป็นแฟนนั่นแหละค่ะ10ไม้เท้าค่ะ3ไม้เท้า Emperor Hierophant ใครไปขอพรอะไรไว้8ไม้เท้าค่ะ ไพ่สื่อสารขึ้นฝั่งเขา บางท่านเป็นพ่อแง่แม่งอน นะคะเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ้มยิ้มเรามีปัญหากันตลอดหรือกรณีบางท่านนะล่ะคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณได้ด้วย นะคะ Temperance นะคะ10ถ้วยเห็นไหมคะขึ้นมาอีกละ9ไม้เท้า8ไม้เท้าก็ขึ้นนะ Judgment นะคะแน่นอนแหละ กรรมหมายถึงพฤติกรรมที่ผ่านมาของเขาเขาทำเรื่องอะไรกับคุณไว้นั่นแหละค่ะ คนคนนี้แม่หมอสรุปให้นะความหมายถึงที่เขาอยากบอกคุณเขาบอกว่าหนึ่งเขาอยากรื้อฟื้นกับคุณคุณเป็นรักที่อบอุ่น นะคะและเป็นถ้าเป็นแฟนก็คือเคยอยู่ร่วมกันแล้วถ้าเป็นครอบครัวคือเขาอยากกลับมาเขาอาจจะทำผิดกับคุณตัดสินใจผิดพลาดเขาก็เสียใจณเวลานี้ เขาพยายามรวบรวมความกล้าที่จะติดต่อสื่อสารคุณมาถ้าท่านใดตรงจริตคลิปหมอมิณไพ่8ไม้เท้าขึ้นมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นอีก1วันข้างหน้าหรือ8วันข้างหน้า นะคะ หรือ2สัปดาห์3สัปดาห์4สัปดาห์แล้วแต่1เดือน2เดือนพวกนี้นะคะมีโอกาส ถ้าตรงจริตคลิปหมอมิณเขาพยายามรวบรวมความกล้านะเพราะว่า เขากลัวคุณตัดเขาไปหรือถ้าตัดไปแล้วคือกลัวคุณไม่ให้โอกาส ไม่ให้อภัยไม่ให้กลับมาเขาก็คงคิดมากคิดตามเลเวลที่พวกคุณเป็นประเด็นกันนะคะ <laughs> เดือนที่แล้วก็เป็นแบบเนี้ย คนคนนี้คิดมากนะคะเรื่องของคุณเครียดมากเลย นะคะแม่หมอไม่รู้ว่าเขาไม่สบายด้วยไหมนะคะนอนไม่หลับ เขาคิดเรื่องของคุณมากมายเลยทุกคนคนที่นิ่งเงียบไปอ่ะใจเขายังอยู่กับคุณเต็มๆคิดวกวนเนี่ยเศร้าทุกเศร้าแต่เรื่องของคุณคิดแบบที่หมอไล่เลียงแบบนั้นละค่ะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณนะคะทุกคน แม่หมอมี ID Line อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้ นะคะ คุณต้องทักเข้ามาเนาะนะคะจะมาแบบสนใจดูดวงมาพิมพ์ใต้วิดีโอคลิป แม่หมอว่ามันคือเอาง่ายๆถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวอ่านรายละเอียดเบื้องต้นให้เข้าใจก่อนค่ะคุณจะได้เข้าใจเบื้องต้นก่อน นะคะทักเข้ามาแม่หมอจะส่งรายละเอียดให้อ่านคุณไม่ต้องพิมพ์ยาวหรอก นะคะว่าต้องส่งรายละเอียดไหมวันเดือนอะไรนู่นนี่นั่นนะคะหนูอยากจะดูดวงได้คิววันไหนนะคุณแค่สนใจดูดวงครับสนใจดูดวงค่ะแม่หมอจะส่งรายละเอียดให้อ่านคุณอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะ แล้วก็จะพิมพ์บอกว่าพรุ่งนี้สมมติคุณทักมาวันนี้พรุ่งนี้เวลาเท่านี้เท่านี้ นะคะมันว่างนะคะ ถ้าคุณจะดูดวงคุณต้อง จองคิวที่คุณสะดวกที่สุดนะคะทุกคนแล้วคุณต้องพร้อมโอนด้วยนะคะและที่สำคัญมากๆต้องพร้อมรอดูดวงตามวันเวลาที่เรานัดหมายกัน แม่หมอไม่เลื่อนนัดเปลี่ยนเวลานะคะท่านใดไม่มีเวลาดู จองลอยๆหมายถึงโอนจองแล้วไม่รู้จะดูวันไหนอันนี้แม่หมอก็ขออนุญาตไม่รับนะคะเพราะว่าหมอมิณทำอย่างอื่นด้วย นะคะถ้างั้นจะมีคิวทำไมนะคะถึงเวลาแม่หมอก็จะบึงขับรถมาอาบน้ำไหว้พระไหว้ครูรอดูดวงให้คุณ และแม่หมอขอรบกวนนิดนึงนะคะอย่าทักมาหลัง4 ทุ่มไปแล้วคุณอ่านรายละเอียดเบื้องต้นคุณจะรู้นะคะ นะหรือถ้าแม่หมอตอบแชทคุณแล้วถ้าคุณตอบไม่ทันคุณก็ต้องรอพรุ่งนี้ค่อยตอบนะทักมากลางคืนหมอลืมปิดแชทก็มีเสียงมันดังรบกวนนอนนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ